รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดลองพักสมองลองเข้ามาดู ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียด อยากรู้ว่า
ใจเย็นนะคะ เดี๋ยวจัดให้แบบเซอร์ไพรส์มากกว่านี้อีกค่ะ
เซอร์ไพรส์อีกแล้ว
รับรองวับวับว้าวว้าว
เออค่อยชั่วหน่อยให้มันจริงอย่างที่ปากพูดเถอะ
ถ้าพร้อมแล้วมาน้องๆ
น้องอีกแล้ว
โอ้ อะไรกันเนี่ย โอ้ ให้ดูใกล้ๆได้ไหม
สนุกสนาน คดีเก่ายังไม่เคลียร์เลย สนุกสนาน สองคนนี้เขาเตรียมจัดมาให้ฉันมานี่มาดูแลพี่สองคน ให้ตั้งเธอใกล้ตายแล้ว เพื่อจะมีชีวิตชีวาขึ้นมาบ้าง
แล้วจัดให้สักเพลง
อะไร
ดนตรีมา
ดูแล
ลองดูลองดูเอามา โอ้ยไล่ไล่จากบอลลงมาก่อน ค่อยๆค่อยๆไล่โอ้โหเป็นไงลงต่ำค่อยๆสลับกันสลับกัน
ให้มันหนัก
โอ้ยโอ้ย อย่าหยุด
บอกไม่เอาปูนอีกขึ้นหัวกระบาลเลย เพื่อนอะไรนะ แปะคืนแปะคืนแปะด้วยใส่ให้ดี นี่กลายเป็นทรงอะไรไปแล้ว นี่มานี่ดิ
อะไรคะ
มึงเอามาจากไหนเนี่ย
เอาเดี๋ยวทำให้ค่ะ
ไม่ใช่สองตัวนั้นมาจากไหน
เป็นรุ่นน้องที่มหาลัยค่ะ
เรียนด้วยเหรอ
เรียนด้วยกัน
คุณจะหาเงินค่าเทอมเนี่ย
ใช่
ไม่หมายถึง
<laughs> ให้ลูกค่ะมา
ทำให้ดีให้เรียบร้อย
โอเคไหม
หายใจไม่ออก
ติดให้ค่ะเดี๋ยวติดให้ค่ะ
แต่ละคน
อยู่นิ่งๆกับก้มหัวลงค่ะก้มหัวอีกนิดนึง ได้ไหมคะ
แสบไปหมด ท่าทางจะตายปีนี้จริงๆ เอาละ เอาหยุดแค่นี้พอ
ออกไปอย่ามายุ่งกับแฟนฉันออกไปแกก็ออกไปออกไป
นี่แหมแต่เป็นหึงไปได้ค่ะนี่เรากับโชนขำๆเองนะคะ
เออเออเออไม่มีอะไรหรอกลูกเหตุการณ์ปกติดูแม่สิ
ใช่ หนูอย่าหึงแม่นะคุณหนู
เกซี่เราไม่ได้ค่ะพี่อองตวนบอกเกซี่มาเดี๋ยวนี้ว่าพี่จะเลือกใครระหว่างฉันกับนางสองตัวนี้
เฮ้ย ทำไมต้องบังคับให้พี่เลือกด้วยอ่ะ ทำไมต้องบังคับกันด้วย
พี่ต้องเลือกถ้าพี่ไม่เลือกฉันจะเลิกกับพี่
โอ้เกซี่เลิกกับพี่ ตกลง
เฮ้ย คิดหน่อย
เธอกับฉันเลิกกัน
คุณแม่ เกซี่ไม่ยอมค่ะคุณแม่
อ๋อนั่นแม่นะ ยังอยู่เนี่ยอะ
แม่ที่ยะ
ยังกล้าใส่ชุดอย่างนี้ไป
อ่ะ
จะบอกไงจะบอกให้ว่าอองตัวของฉันเนี่ย
เย็บ โอ้โหรับยังเป็นแผลอยู่ด้วย
แผลอะไรอ่ะ
เพิ่งตัดนิ้วไป หมอให้ตัดไปสองนิ้วแล้ว
อ้าวเวลาที่ตัดนิ้วโป้งนี่เหรอเอานึกว่าตัดตรงกลางออก
จะบ้าแล้วไอ้ตรงกลางเอาออกครึ่งเดียว
โอ้โหเป็นยังไงนี่ฉันจะบอกอะไรให้ที่พี่อองตัวของฉันเนี่ยนะไม่สามารถเลือกใครได้ในตอนนี้เพราะว่าเขากับฉัน ปูหนีบกันแล้ว
นี่เจ้าเราเองอะไรเนี่ยอะไรของแกฉันโฮงไปหมดแล้วนะ
อะไรไม่ต้องหงไม่ต้องหงนี่ออกมาคุยข้างนอกนี่ออกมาคุยข้างนอกออกมาคุยข้างนอกทำไม ฉันกับเขาเป็นแฟนกันแล้ว
เฮ้ยอย่าพูดคำว่าแฟนผัวเมีย
อ่ะเป็นผัวเมียกันแล้ว ไม่ต้องงง
พูดเรื่องจริงครับ
พูดเรื่องจริงเพราะฉะนั้นใครจะหือไหมใครจะหือไหมฮะ
แก
ฮะ
แม่หนูไม่ยอมอ่ะมันแย่งแฟนหนูอ่ะ
และฉันจะบอกอะไรให้ต่อไปนี้ละครทุกเรื่องที่มีพี่อองตวนเล่นฉันจะต้องเล่นประกบกับพี่เขาเพราะว่าฉันยึดยาเบาหวานเข้ามาแล้ว
ให้เขาไปเขาจะต้องเป็นนางเอกทุกเรื่องส่วนแกสามตัวตามพระเอกทุกเรื่อง พระเอกมีตอนเดียว
แม่จ๋าช่วยด้วยมันแย่งแฟนหนูอะแม่
โอ้โหแย่งแฟน เฮ้ยรูปร่างอุบาทอย่างนั้นปล่อยมันแย่งไปเถอะลูก
เน่เน่ไม่อยากจะคุยเห็นเขาตัวอย่างนี้นะ
เป็นไง
ป่วยๆอย่างนี้นะโอ้โห
เป็นไงวะ
ผมหงอยอย่างนี้เลย
คุณนายคุณนาย
อะไรคะ
ยังไงเราต้องใจเย็นๆเพราะในเรื่องอะไอ้นี่เขาหล่อแล้วก็รวยมาก
รวยมาก
ไม่ยอมแม่
แต่ทิ้งลูกฉันฉันจะไล่แกออกจากบริษัท
ไล่ใคร
ไล่แก
ไล่ใครแก
โอ้โห
ในบริษัทเนี่ยฉันถือหุ้นถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
นี่ฟังเขา
ส่วนสามีของแกไอ้ที่เป็นประธานหลอกลวงที่ฉันสวมเขาให้มัน มันมีแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์และหนึ่งเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ของมันมันขายฉันอีกครึ่งหนึ่ง เพราะตอนเนี้ยผัวแกเหลือแค่ครึ่งเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวแกจะได้รู้ดี ฉันขอบอกแกไว้เลยตรงนี้ว่า
ว่าอะไร
ลูกเอางี้
แม่
เรากลับไปตั้งหลักก่อน
ไม่สู้
ผมนี่ฝากไว้ก่อนพวกแก
ไปทางนี้ ออกไป
แหม
มึงกินม้าเข้าไปเหรอ
นี่
ทำไม
แกเนี่ยมันแบบไล่จริงเลยนะ แมวขโมย
อ่ะอ่ะอ่ะฉันเป็นแมวขโมยแล้วทำไมแล้วทำไมฮะนี่เอาเอาไปไหนอะผัวฉันอะ
ยืนนานไม่ไหวนั่งเลยให้เธอเล่นกันไปฉันเวียนหัว
เอากินกล้วยป้อนกล้วยก่อนแล้ว
พอแล้วจะอ้วก จัดการมาเลยเธอ
พูดจาให้มันดีๆเพราะว่าถ้าพูดจาเข้าหูฉันอยู่เนี่ยฉันอาจจะมีบทเล็กๆน้อยๆเป็นคนใช้ให้อยู่
เฮ้ยโอ้โหพวกนี้เหยียดกันมากเลยอย่าไปยอมอย่าไปยอมใช่
ฉันยอม
อ้าว
ก็ต้องยอมอ่ะ
ทำไมยอมง่ายยังอ่ะ
ขอโทษเขาซะขอโทษเขา
ขอโทษ
เรียกนั่งลงเรียกเขาพี่
ขอโทษ
เต้นขอโทษแล้วทำท่าเป็นเอกลักษณ์ตัวเองเป็น
ยาแบบนี้
โนราใต้
เออ
นะขอโทษ
เพื่ออะไรเพื่ออะไรเพื่ออะไร
ทำไมจะอยากเห็น
จะเล่นไหมจะเล่นไหมจะเล่นไหม
อยากเล่นละคร
อ่ะก็เอาดิ
ยอมยอม
ขอโทษนะกาก
ขอโทษนะคะกะ
ให้มันเข้าจังหวะด้วย
ขอโทษนะคะกากะ พอยังอ่ะ
ก่อนจะออกไปผัวฉันไม่ไหวละ ไปเต้นกระตุ้นผัวฉันอีกทีนึงสิ
เอ้ยไม่ต้อง ใครใครก็ได้ไปเอายาในรถให้ดี
ไม่เป็นไรกินนี้ก่อน
โอ๊ยบ้าพอแล้ว
ถ้าไปเล่นไปไม่รู้ว่าไหนจริงไหนเล่นนะเนี่ย
เอามันออกไปทั้งคู่เลยเธอฉันไม่ต้องการ
ออกไปแล้วเดี๋ยวฉันพร้อมแล้วฉันจะเรียก แล้วออกไปธรรมดาไม่ได้สามคนเต้นเดินเงียบไปเดินเงียบไปไม่ได้ยืนเรียงแถวกันยืนเรียงแถวกัน
พวกผม
คนละเวงเดี๋ยวพวกผมพากันออกไปเอง
ครับผม
ไม่พวกเราเอาพาออกไป
อ่ะได้ไงไปเลย
สะดุดนะสะดุดเฮ้ย
โอ้ย
ไปไม่ไม่ไม่มีใครผลักเลยจู่โจมไปอย่างนี้เลย
ไม่มีใครอยากอยู่กับเธอหรอก
เฮ้ย
จำเอาไว้ ไม่มีใครอยากอยู่กับเธอ รวยก็อยู่แต่ส่วนตัวฉันพวกเยอะไปดิไปไหนไปด้วยสิ ไปด้วย
สักครู่นะเดี๋ยวจะทำการประชุมกัน
ครับผมครับ
อ๋อดาวเรืองเครื่องดื่มมาเสิร์ฟแล้วเหรอจ๊ะ
คุณระเวงขากาแฟร้อนไหมคะ
อ่ะ โง่หรือเปล่าเนี่ย ร้อนไม่ร้อนก็เอานิ้วจุ่มดูสิยะ
อ้าวอ้าวร้อนค่ะเออกินได้เลยค่ะ
เอ๊ะเอานิ้วจุ่มไปแล้วฉันจะกินได้ยังไงล่ะเอาสมองมีไม่สมองอ่ะก็ไล่ออกซะนี่โง่นักนี่ แล้วนี่กาแฟอะไรนี่กาแฟมียี่ห้อไหมเนี่ย
ก็ก็ก็กาแฟทั่วไปค่ะ
กาแฟทั่วไปฉันกินไม่ได้ฉันแสลง
ลองชิมดูสิคะ
อุ๊ย
เออไง
เป็นไง
อยากให้ชิม
มันไม่อร่อยมันไม่ถูกปากระดับคออย่างฉันจะกินแบบนี้ได้ไงมันเสลงค่ะ
ก็น่าจะให้กินอีกที
เค็มไหมเมื่อกี้เค็มไหม
เค็มกาแฟเค็มมาก ฉันอยากกินกาแฟโคบิลมีไหม
มี
กาแฟสกัดเย็นน่ะ
มีค่ะ
มีก็ไปเสิร์ฟสิ
ค่ะรอ
ไปด้วยเอานี้ไป
รอสักครู่นะคะ
ชักช้าจริงๆเลย
ค่ะรอนะคะรอค่ะ
ไม่ได้ดังใจ
ใจเย็นนะคะมาแล้วค่ะกาแฟสกัดเย็นค่ะ
เออนี่อย่างงี้สินี่ของเขาดีโคบิลกาแฟสกัดเย็นอร่อยอร่อยเขาทำโฆษณาเมื่อไหร่ก็อย่าลืมแล้วกันอยากเป็นพรีเซนเตอร์
ยี่ห้ออะไร
โคบิลกาแฟเชิญยิ้มไง
อ๋อ
เชิญยิ้มกาแฟอารมณ์ดีเหรอครับเนี่ย
กินแล้วอารมณ์ดีต้องแบบนี้อุ้ยตายอันนี้อืมแก้วแก้วเป็นเอกลักษณ์ของเขาด้วยอ่ะ
อ๋อเหรอ
เข้มข้นมากครับ
รับรับรับเข้ามาเยอะไหมเนี่ย
ใคร
เราอะ
รับไหนยังไม่ได้ตังค์สักบาท
ก็ไม่รู้เห็นโฆษณาดีจัง
ไม่โฆษณาได้ของบริษัทเราไม่พูดสิอร่อยไหมอร่อยไหมเป็นไรอ่ะ
เป็นไรคุณชัยโย
เมื่อกี้ผมกินกาแฟเพิ่งจิบก็จิบหน่อยเดียว
เป็นไงเป็นไง
อารมณ์ดีมาก
อารมณ์ดีไหนอะเมื่อกี้มึงดูมา
อารมณ์ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเป็นไงครับคุณละเวงกาแฟ
ก็ดีนะก็คงอร่อยดีอ่ะอุ้ยอุ้ยมือไม้อ่อนอ่ะ
เฮ้ย
ว้ายอุ้ยตายหกตายเปรียวผ้ามาเช็ดสินางดาวเรือง
แกใช่สิฉันไม่ได้ทำฉันไม่ได้ทำหกแกทำหก
ใครใครทำหกฉันไม่ได้อะไร
ตอเยตอเย
อ๋อเหรอ
จริงๆเป็นเรียบร้อยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแหกปากแหกคอ
เออเรียบร้อย
แต่ตามบทบาทลองนับห้าสี่สามสอง
ห้าสี่สามสอง
อาย
นี่มันอะไรนี่มันหกอย่างนี้มันก็ต้องเช็ดนะสิมันสกปรก
ฉันไม่เช็ดเพราะฉันไม่ได้ทำหกแกแกล้งฉัน
ฉันแกล้งเหรอฉันแกล้งกันเหรอเนี่ยว้ายฉันถูกใส่ร้ายฉันถูกใส่ร้ายฉันถูกใส่ร้าย
นี่อุปปากไปแล้วนะทุกคนก็เห็นใช่ไหมคะคุณเชิงชายมันแกล้งฉันใช่ไหมคะคุณเห็น
ฮะไม่ไม่รู้ผมไม่เห็นผมไม่เห็น
คุณเชิงชายคุณคุณสอนรามคุณสอนรามก็เห็นใช่ไหมคะ
ไม่เห็นครับสอนรามก็ไม่เห็นครับ
คุณคุณปานิโมเห็นใช่ไหมคะ
ปานิโมไหนละตูน
คุณการ์ตูนเห็นใช่ไหมคะ
แหมแล้วเปลือกตานี่ทาสีเรนโบว์ใช่ไหมเราเนี่ย
ปานิโม
อะไรคะ
คุณเห็นใช่ไหมคะ
ก็เห็นค่ะ
เฮ้ย
ตูนพูดดีๆมองหน้าฉันแล้วคิดก่อนว่าจะพูดอะไรแกเห็นอะไร
ก็เห็นสิคะว่าคุณดาวเรืองดาวโรยเนี่ยทำกาแฟหกโดยที่ไม่มีใครแกล้งไง
ใช่เลยจ้า ตูน
เห็นไหมทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันตกลงแกจะเช็ดหรือไม่เช็ด
ไม้เช็ด
จะเช็ดหรือไม่เช็ด
ยังไงยังไงฉันก็ไม้เช็ด
ทำไมแกถึงไม้เช็ด
เพราะฉันไม่ได้ทำผิด ฉันไม่ได้ทำหกแกแกล้งฉัน
ถ้าแกไม้เช็ดฉันจะไล่แกออก
ยังไงยังไงก็ไม้ออก
ทำไมแกถึงไม้ออก
เพราะคนที่จะไล่ฉันออกได้ คนที่จะไล่ฉันออกได้ก็คือคุณประหยัดแล้วก็คุณโควิด
โควิดไหนล่ะเขาชื่ออองตวน
ใช่
ใคร
คุณอองตวน
โอ้ยฉันก็ไม่มีสิทธิ์แล้ว
เอ้าทำไมอะคะ
เดี๋ยวไม่ได้ก็พูดไปก่อน
ใครโควิดมายังไง
คุณอองตวน
อองตวน
ไม่ได้ใกล้เคียงเลย
เออ ประหยัดว่าไงครับ
นี่ยังไงฉันไม่มีสิทธิ์อะไรแล้วฮะ
คุณประหยัด
ดาวไถ เออดาวโรย ดาวโรย ดาวลูกไก่ ดาวพลูโต ดาวดาวเนปจูน
จะหมดจักรวาลแล้วนะครับ
โอ้ไม่มีสิทธิ์หรอก เพราะว่าฉันอะหุ้นที่มีหนึ่งเปอร์เซ็นต์อะ ขายคุณระเวงไปแล้ว
ไม่นะไม่นะแล้วแล้วคุณคุณองตวนก็ไปไหนทำไมไม่ปาประจุม
เดี๋ยวก็ใต้เดี๋ยวก็ไม่ใต้งงไปหมดแล้ว
ก็ไปไหนทำไมไม่มาประชุม
อองตวนฉันไปไหนหรอกอองตวนไปเช็คเบาหวานที่เมื่อกี้กินกล้วยไปเยอะไง เขาไปนั่งพักก่อนแต่ว่าเขาไม่มาแต่เขาเซ็นมอบอำนาจมาให้ฉัน
ฉันไม่เชื่อ ฉันไม่เชื่อ
นี่คือหนังสือมอบอำนาจ
เฮ้ย มอบอำนาจหรือมอบยโส
ให้กับคุณละเวง
อ่านอ่าน
ให้กับคุณละเวงรับหน้าที่ที่บริษัทนี้แทนเพราะเนื่องจากว่าผมไม่อยู่ไปดูงานที่ต่างประเทศ
เก่งนะเนี่ย เห็นไหมนี่หนังสือมอบอำนาจ
ไกลไปไกลไป
ไกลไปเหรอ
เออ
ต้องบอกว่าใกล้ไปไหม
ต้องบอกว่าไกลไปต้องให้ใกล้กว่านี้หน่อยไม่งั้นมองไม่เห็น
จะทะลุกระดาษเลยนะครับ
ใกล้อีกนิด ชิดชิดเข้ามา
ใจไม่ออก
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นไหมทุกคนก็เห็นหมดแล้วอีดาวเรืองดูซะ
อุ้ย ไอ้ไอ้แปลได้น้องวินหิวนมแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่แม่เขา
ไม่ไม่ฉันไม่ยอม
ไม่ยอมได้ยังไงเขาเซ็นหนังสือมอบอำนาจให้แล้วดังนั้นในห้องประชุมนี้ฉันมีสิทธิ์คนเดียว ชัยโย
ครับ
เล่นอะไรเชิงไหว
ไม่จะเชิงไหวเชิงชาย เชิงชายจะให้เขาเอาไปเก็บครับคุณละเวง
ดีมาก แต่ว่ารำคาญอีนี่ ชัยโย อ่านยอง
ครับ
จับมันออกไป
อย่านะอย่ามาใช้อำนาจกับฉัน
จัดการเลย
อย่าอย่าฉันไม่ยอม
ใจเย็นๆก่อนดีไหม
ไม่ลงไม้ลงมือไม่ออกจัดการไป
ดีมาก
รำคาญมานานแล้ว
ไป
มันไส้จริงๆ
อย่าไปยุ่งกับมัน อย่า
เฮ้ยยังจะหนีมานี่อีก
จับมันนี่เสียงก็ไม่ค่อยมีให้ตะโกนอยู่เนี่ย
ตะกี้ทำไมไม่ชวนพาไปด้วย
เอ๊ะ
จับมัน
เอา ดาวเรืองออกไป
ฉันกลัว
อุ้มไปเลยอุ้มไป
อย่าทำฉัน
อย่าขัดขืนอย่าอย่า
เดี๋ยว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  ผมไม่ได้ดิ้นเลยไปเอาเขาออกไป
อย่า
เสียงแน่นี่หวาน
ระวัง
จับมันออกไป
ระวังระวัง
เสร็จหรือยัง เสร็จแล้วเข้ามานั่งที่เดิม
ค่อยกระปี้กระเป๋าเลยครับ
ค่อยๆค่อยๆตัดสินใจ
คุณละเวงครับผมว่า
ละเวง
ละเวงถูกแล้วครับคุณละเวงครับ
ฉันระแวงชื่อฉันไปหมดแล้วเนี่ย
คุณละเวงครับวันนี้วาระหัวข้อการประชุมเราจะประชุมเรื่องอะไรดีครับ
ฉันจะบอกแน่ว่าประชุมเรื่องอะไร
ครับ
แต่ว่าเห็นตัวอย่างแล้วใช่ไหมนั่นแค่หนังตัวอย่างนะครับใครจะหือจะอือกับฉันอีกไหม ฮะ ไม่มี
ของเขาของเขา
ฉันชอบ ทำอะไรได้บ้างเนี่ยชังชาย
ไม่ได้หมดหรอครับ
แพงไหม
ไม่แพงครับ
เร่งเวลาหรือเปล่า
ไม่เร่งครับเดี๋ยวแถมเจลให้ด้วยครับ
ดีมากเพราะว่าฉันน่ะเป็นคนผมอยากโศกลูกผมฉันเยอะ
ใช่ครับใช่ครับ
จะหาจะหาผัวใช่ไหม
อ้าวฉันมีสิทธิ์อ่ะ
อ๋อเป็น
ไหวไหมล่ะเราไหวไหมล่ะ
เออเป็นเจ้านาย
ไม่เป็นไรผมว่าแล้วแต่คุณระเวงจะให้ทำอะไรได้หมดเดี๋ยวผมเป่าเมาส์ออร์แกนให้ด้วยก็ได้ครับ
เล่นดนตรีได้เก่งมากฉันชอบเสียงเพลง
อู้ได้แค่เมาส์แกนดิฉันเป่าเป็นตะเป็ดเลยนะคะ
เป่ายังไงเป่ายังไงครับ
ถึงเลือกเสียงนั้น
เป่าเป็นใบไม้ได้เลย
ดีถ้างั้นเดี๋ยวฉันตั้งวงให้เลยฉันชอบเสียงเพลงเสียงดนตรี ก่อนที่ฉันจะประชุม ฉันมีอาหารให้ทุกคนกิน
โอ้โหคุณระเวงนี่ขยันหาทำดีจริงๆเลยนะครับ
ดีไหม
ดีครับ
จับสิ
ก็ก็บอกแล้วคนอย่างเงี้ยตายไปนะคะไปตกบ้านใครบ้านนั้นทั้งบ้าน
ฉันอยากให้ทุกคนได้ชิมอาหารของฉันแหมฉันอยู่รายการครัวมหาสนุกมาตั้งนานอ่ะฉันก็ต้องซึมซับเสน่ห์ไปจะงอยมาบ้าง
ไปจะว่า
จะงอย
ฉันอยากให้ทุกคนได้ชิมก่อนประชุมโอเคไหม
โอเคครับ
มีใครจะหือไหมล่ะ
โอ้ยโอเคมากนะครับ
ใจเย็นครับ
สอนรามอร่อยใช่ไหม
อร่อยครับ
พูดจาดีแบบนี้เนี่ยนะโอ้โห
คือแบบว่าสั่งสอนมัน
เออเนี่ยพี่สั่งสอนอย่างที่เขาบอกเนี่ยโทรสองหนึ่ง
สอง
สองสองสี่สองสามหก
เฮ้ย อะไรสอนรามทำอะไร
เนี่ยสั่งสอนนี่ตอบเป๊ะทุกคำเลยฉันเอาไปเก็บให้นะคะ
นั่งครับนั่งครับ
ไปทำอย่างนี้เดี๋ยวมันก็มีเรื่องมีราว
เดี๋ยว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 อ่าอ่า
จับได้
จับได้รับงานอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย